เขามาถึงทางตันแล้วปาหนันเขาจะทำอย่างไรต่อไป อาบน้ำตานองหน้า
เมื่อเสีย ทา ชะตาขาดขอ ฝากประวัติเอาไว้ กับวารี ที่ รินไหล ปิดทางไป มองมน ขอ ฝากชีวิต ที่ ผิดหวัง เอาไว้ ที่วัง น้ำวน แม่จ๋า มันนันลาก่อนนะแม่
ช้าก่อนช้าก่อน
ช้าก่อน
บุญนำมาช่วยเหลือปาหนันไว้
ลงมานี่
นี่ จะมาจะมาห้ามฉันไว้ทำไมเนี่ยฮะฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ช้าก่อน จะรีบตายไปไหนเนี่ย
ทำไม
เสียดายของเปล่าๆ
นี่
พูดดี
เดี๋ยวก่อน
ช้าก่อนป้านั้นข้าพเจ้าบุญนำลงมาก่อนมาคุยกัน
บุญนำ แฟนพี่วาสนานี่ นี่จะมาห้ามฉันไว้ทำไม ฮะ มันไม่ใช่เรื่องของแกซะหน่อย
การที่จะฆ่าตัวตาย ไม่ใช่ทางออกของชีวิต จงคิดและไตร่ตรองให้ดีก่อน ในเรื่อง ในใจของปรานันคงจะมีเรื่องมากมาย ค่อยๆคิด อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ฆ่าตัวตายเนี่ยมันบาปรู้ไหม
พี่บุญดำ จริงๆแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องของพี่เลย และอีกอย่าง ฉันจะมีเรื่องอะไร ฉันจะผิดหวังจากที่ไหนมามันก็ไม่เกี่ยวกับพี่ แต่ฉันก็ขอบคุณนะ ที่พี่มาให้ข้อคิดดีๆกับฉัน ฉันไม่ฆ่าตัวตายแล้วก็ได้
ในเมื่อเจ้าไม่ฆ่าตัวตายก็ดีแล้ว เอาอย่างนี้ ในเมื่อเจ้าเนี่ยยังอารมณ์ไม่ดี งั้นพี่จะพาเจ้าเนี่ย ไปในวัดไปสงบสติอารมณ์ก่อน มีอะไรปรึกษาพี่ได้
ฮะ พาไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ไปสิฉันชอบเที่ยว
ไปไหม
ไปสิ
ไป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  ไปทางนู้นเลย
ไปนะ
ไปเลย
ไปไหนอะ
ทางนู้น
ทางนู้นเหรอ
จะว่ายน้ำไปไหมล่ะ
ปาหนันก็คนอารมณ์ดี
ไป
ปาหนันนั้นได้รับการช่วยเหลือจากบุญนำจึงรอดชีวิต อีกทางหนึ่งครับของนางสาววาสนา ได้เดินมาพบปะเจอเจอกับคนรักเก่าคือบุญนำ
ไปปาหนัน
อุ้ย ดูสิ ว้าวคนเยอะเลย
ปา
เดี๋ยวเข้าใจ
มา
หนัน
ผิด
เที่ยวเนี่ย
ปาหนันนี่กลัว
พี่ แต่ว่าปานันนะชอบดูลิเกมากเลยนะเขาบอกว่าลิเกรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนางเอกสวย
เออไม่เถียง
นี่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 แล้วมีพระเอกคนนึงนะที่ตาตีๆอ่ะแล้วเขาบอกคนนั้นนะเขาบอกว่าหล่อมาก
โอ้ย ไม่พ้นในคนนี้สักทีสินะ
นี่ แต่ว่า ปานันหิวแล้วว่าไปเที่ยวกันไปไหนอะ
นี่เดี๋ยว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 ปาหนัน
เอาเข้าแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยมาจับแขนพี่ทำไม
อะไรเนี่ย
ผิดคนหรือเปล่า
หรือว่า เข้าใจผิด
ปานันพี่บุญนำ
อ้าว อ้าว เดี๋ยวป้านันคุยเองนะ
นี่
อ้าว พี่วาสนา
ใช่
เฮ้ยไปไหนเหรอจ้าไปไหนเหรอจ้าเหรอจ้า
ไม่ไม่คือพี่สงสัยว่า ปานันกับพี่บุญนำเนี่ยไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
อ้าว โอ๊ยตายจริงพี่สงสัยเหรอ
ก็สงสัยอะสิ
เฮ้ยถ้าสงสัยนะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านันเนี่ยจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย
โอ้
โอเคไหม
มันยังไงกัน
คือว่า คือว่าจริงๆแล้วว่าเอ่มคือ จริงๆป้าหนันมีเรื่องอยากจะบอกพี่อยู่เหมือนกันไหนๆก็เจอพี่แล้วถ้าอย่างนั้นป้าหนันบอกเลยว่าป้าหนันน้องสาวของพี่เนี่ยมีแฟนแล้วจ้ะ
มีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
ป้าหนันแต่มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ได้แอบ
ทำไมพี่ไม่รู้เลย
ไม่รู้สิ
ใช่
อยู่แต่บ้านไงอยู่แต่บ้านไงไม่รู้ไง แต่ว่าแฟนป้าหนันคนนี้ก็คือ
ใครเหรอจ๊ะ
อยากรู้ไหม
กฤษดา
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
อยากหารเหรอ
ใช่ไหม
คือว่า แฟนของป้าหนันก็คือ
คือ
พี่บุญนำนี่นะจ๊ะ
เอาเข้าแล้วสวยแล้วไอ้หนัง
พี่บุญน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรจะมาบอกรักอะไรคนอื่นกลางลูกกลางทางแบบนี้เดี๋ยวเขาเสียใจนะ
ปาหนัน นี่เจ้าพูดอะไร
พี่พี่วาสนาไม่เชื่อใช่ไหม
ำไม่จริงอ่ะ
ไม่เชื่อว่าพี่บุญนำเนี่ยเป็นแฟนกับป้าหนันจริงๆใช่ไหม
โดนปั่นจิ้งหรีดแล้ว
พี่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
นี่ ปาหนัน
เดี๋ยวจะถามให้ฟัง
ปา
เดี๋ยวจะถามให้ดูเลย
โอ้โห
ตั้งใจฟังนะ
ปาหนัน
เธอ มานี่
เฮ้ย เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกันพอดีอะ
นี่อย่าดึงไปมาก
ดูสิ
ไม่
แต่ละคลิปแต่ละคลิป
คือเธอคือว่าจริงๆอะทำไม
ที่พี่ที่พี่แนทโดนถีบเนี่ยระวังหลังแย่แล้ว
ฉากนี้ไม่มีไม่มีฉากนี้ไม่มี
ไม่ใช่จะโผล่ขึ้นมาทำไมนี่
นี่มึงไม่ต้องระแวง
ไปหยุด คือพี่บอกว่าอะไรที่เราคุยกันไว้คือพี่บอกว่าขอป้าหนันเป็นแฟนแล้วอ้าวพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไร
คุยอะไร พูดอะไร
จะแต่งงานกับป้าหนันพรุ่งนี้เลยเหรอ คือเขาบอกว่าจะแต่งงานกับป้าหนันพรุ่งนี้เลยอ่ะ
นี่จะแต่งงานเลยเหรอ
พรุ่งนี้เลยอ๋อ
นี่
อะไรนะ
อะไรอีกอะ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะเสียใจยังไงเขาก็เป็นแฟนเก่าของเธอ
โอ้โห
แล้ว
เอาเข้าใจไหม
เออ
อะไรนะอะไรนะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเองเดี๋ยวพูดเอง
จะ
บอกว่ารักมากใช่ไหม
เออ
พี่วาสนา คือจริงแล้วว่าพี่บุญนำมาให้ปานาน่ามาบอกพี่วาสนาว่า
ว่า
เขา
เขา
ไม่ได้รักพี่แล้วจ้า
เป็นความจริงเหรอพี่บุญธรรม
โอ้โอ้โอ้
ว่าอะไรไม่ต้องพูดเดี๋ยวพูดเอง
ไอ้นำ ไอ้นำสวย
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เลยนะ
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
มึง
ไม่ใช่เรื่องจริง
มึงสวย
ยังไงกันแน่เนี่ยฮะ
อะไร อะไร
สรุปว่าพี่จะเลือกปาหนัดใช่ไหม
เลือกกันสิใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้อะ
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
พูด
ใจเลยคนใจดำ
เอ้า
เอาซะแล้ว
ตกไปที่ใบหน้าคนรักเก่า
เดี๋ยว
เรียบร้อย ปาหนันทำมึง
โอ้
ความความ
ซะแล้วไอ้นำ
นี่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 คือไม่ใช่พูดหยอกเล่นเฉยๆเมื่อกี้อะ
สะใจของปานันครับ
สวย แหม
บ้าบอคิดเป็นจริงเป็นจังทำเพื่ออะไรเนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วหุ่นหมีแบบนี้ไม่ชอบหรอก
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
ต้องเพียวๆสูงๆขาวๆตาตีๆถึงจะชอบ หุ่นแบบนี้ไม่ชอบ
หุ่นสไตล์เกาหลีใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่
ไอ้บึกบึนอย่างเองนี่มิตรชัยบัญชาไม่ชอบนะ
หุ่น หุ่นแบบเกาเหลาแบบนี้ไม่เอาหรอก
ไม่หยอกนิดเดียว
นี่แกล้งกันเหรอปานัน
แค่นิดเดียวหยอกเฉย
แกล้งกันนี่หว่า
สนุกใช่ไหม
ๆไม่มีอะไร
ที่ทำให้คนรักเขาทะเลาะกัน
เดี๋ยวก็ง้อกันได้
เอาอย่างนี้แล้วกัน ในเมื่อหยอก
ขำใช่ไหมเออมันดีมันดี
เอางี้
แก
พี่บุญนำมีอะไรจะให้เออ
มีอะไรหรอ
เตรียมรับให้ดีนะ
ได้จ้า หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้โห โอ้ อ้าว แล้วไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไม่มีใครอยู่เลยเดี๋ยว อย่าเพิ่งอยากเล่นนิดเดียวเอง
ความแก่นแก้วของปาหนันนั้นทำให้คนรักเขาต้องขัดใจกัน ย้อนกลับมาทางด้าน ราชมานพ